เย้
ยอดยอด
บอกเลยว่า MellowPop ของเราวันนี้นะฮะในช่วง Asia Station นี้นะครับ ไม่เหงาเลย เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับน้องๆ Project M.O.N ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยให้น้องๆแนะนำตัวกับชาว MellowPop ของเราหน่อยครับ
อ่าโอเคครับเอ่อสวัสดีครับพวกเรา
Project M.O.N
สวัสดีครับผมหลุยส์ครับ
สวัสดีครับตะแตมครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
สวัสดีครับปอดครับ
เห็นว่าวันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคนที่ติดภารกิจ
ใช่
ของเรานั่นก็คือเจเลอร์
เจเลอร์ครับใช่
ตั้งใจเรียนอยู่
ตั้งใจเรียน
อ่า
เราจะไปหาอยู่ที่มหา
อ๋อที่คนที่มานี่คือไม่ตั้งใจเรียนหรือว่า
จบแล้ว
จบ
จบแล้ว
จบแล้วครับผม
ไม่ได้จบหยอกเลยเขาก็คือก็คือเป็นน้องเล็กมักเน่ของเราใช่ไหม
ผมน้องเล็ก
นี่คนนี้น้อง
อ๋อ
คือ
น้องกลาง
เพื่อนผมกำลังแบบอยู่ปีสี่แล้วกำลังจบ
อ่า
เลยเลยยุ่งๆช่วงนี้
เรียนอยู่ อ่าวันนี้อ่ะมาพูดถึงวันนี้หน่อยเรามาเนี่ยคือจะมาพูดถึงโปรเจกต์ของเราด้วย แล้วก็มาพูดถึงเพลงที่เราเพิ่งปล่อยออกไป
เพิ่งปล่อยไปเลย
ใช่ครับ
เป็นของหลุยกับตาแตมใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
หลุยส์ตะแตมปล่อยไปแล้วปีที่แล้ว
แต่ลองลองช่วยแบบว่าเตือนดีว่าเอ้ยยังจำได้ไหมหมายถึงผมนะ
อ่า
อันก็คือเพลงพื้นที่จำกัดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จากแบงก์กับอ่า
ปอส
ปอสอ่ะ
นั่นเองเนาะอ่ารู้สึกไงบ้างปล่อยเพลงออกมาครับ
ก็ดีใจครับที่
Energy ไม่ดีเอาใหม่
เอาใหม่
เออ
หนึ่งสองสาม
รู้สึก
ดีใจมากๆเลยครับที่แบบว่าเพลงนี้ได้ให้ทุกคนฟังสักทีหนึ่งปล่อยออกมาใช่ครับผมก็แบบรู้สึกว่าประทับใจกับเพลง แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆ
ครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจมากครับ
อืมไอ้ยคนนึง
ครับ
รู้สึกไง
โอ้ยตื่นเต้นครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงช้าด้วย เป็นเพลงช้าแบบเพลงแรกเนาะของ Project M.O.N เลย
คือตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นสุดๆ
ตื่นเต้นกับเพลงใหม่
ตื่นเต้น
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ตื่นเต้นครับ
เราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการอ่าแต่งเพลงหรือว่าในเนื้อเพลงเนี้ยเรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้บ้างฮะ
ก็บอกเขาไปเลยว่าผมร้องจบ
ส่วนเรื่องในการร้อง
ครับผม
ก็มีก็มีก็มีส่วนร่วมครับกับเอ่อเนื้อหาของเพลงนะครับครับผมเนื้อหาเนื้อหาของเพลงครับผมก็แบบว่าพวกเราสองคนก็แบบว่า
อ่า
research แล้วก็ดูประสบการณ์ชีวิตต่างๆ แล้วก็แบบกลั่นมันออกไปครับผมให้แบบพี่ๆเขาดู
คือเป็นไอเดียคอนเซ็ปต์เพลง
ใช่ครับเป็นไอเดียของเพลง
ซึ่งจะบอกว่าคอนเซปต์เพลงนี้ relate กับชีวิตนักร้องอยู่คนหนึ่งครับ
คนไหนครับ
ใช่ครับ
คนไหนคะ
คนไหน
จะมาอะไรอ่ะ
อ๋อผมเหรอ
เขาไม่ได้ร้อง
เราเคยอยู่ในเขาเรียกว่าสถานะพื้นที่จำกัดเหรอฮะ
ใช่ครับก็คือแบบเราเราเคยมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เล่าออกไปใช่
ก็คือตอนร้องอินเลย
อินครับแล้วครูบอกตอนตอนอ่านคุณครูบอกว่าแบบให้พยายามร้องให้เหมือนร้องไห้
ตอนอ่านน้ำตาไหล
น้ำตาไหลครับ
จริงปะเนี่ย
จริงๆว่า
อ๋อ
จริงเหรอ
เราน่าจะมี
อันนี้จริงปะเนี่ย
หนีไปร้องไห้จริงมีมีมีหนีไปร้องไห้
แล้วข้างหลังได้ฟังเพื่อนๆเพลงของเพื่อนๆอะไรใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้าง
เพื่อนร้องไห้แล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้สึกยังไงบ้างฮะได้เห็นเพื่อนได้ออกซิงเกิล
อยู่แล้วสำหรับสองหนุ่มแรปเปอร์อย่างผมอะ
ครับ
ฟังแล้วยังรู้สึกแบบว่าโอ้โหเพลงนี้มันดีจริงๆจนอยากจะร้องเอง แต่ว่าพอพวกเราลองร้องแล้วไม่ไหวจริงๆให้เพื่อนร้องไปดีกว่า
ฟังแล้วเราร้องไห้ไหมร้องไห้ตามเพื่อนเลยไหมครับ
อินอินเหมือนกันด้วยความด้วยความที่น้องๆแบงค์น้องป๊อตถ่ายทอดออกมา
อ๋อ ครับ
แบบเสียงของเขามันเข้ากับไมค์ใช่เสียงเสียงเสียง
เข้ากับเพลง
เสียง
เข้ากับไมค์เฉย
อย่างอย่างอย่างที่ป๊อตบอกว่าเออเพราะเพราะว่าเขาคงอินแล้วมันเลยทำให้เรารู้สึกกับที่เขาแบบสื่อออกมาให้เราฟังอะไรอย่างงี้ก็เลยชอบชอบมาก
แล้วเห็นว่ามีมีท่าเต้นด้วยเราได้ซ้อมลองซ้อมเต้น
ท่าเต้นนี่ต้องคนนี้เลยตั้งแต่เช้าผม
เออ
เฮ้ยผมซ้อมมาแล้ว
หมายถึงเต้นเหรอครับตั้งแต่เช้า อาจจะเช้าเกินนะเนี่ยน่าจะส่งเร็วไป
ส่งเร็วไปส่งเร็วไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เต้นแน่นอนเดี๋ยวตอนท้ายรายการเดี๋ยวมีนะครับผมอ่ะแล้วแต่ละคนเนี่ยชอบท่อนไหนของเพลงนี้บ้าง เนื้อเพลงที่เราชอบ
ถามคน
อ่ะผู้ฟังดีกว่าอ่าผู้ฟังมาเลย
อ่า ผู้ฟัง
อ่ะมี
ฟังจริงปะเนี่ยฟังจริงปะเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงธันวาปีที่แล้วแล้ว เพราะว่าก่อนที่ เอ็ม วี จะ launch เรามีแบบว่ามีโชว์ขึ้นไปแล้วนิดนึงงานหนึ่ง
demo demo
ใช่เราสองคนนี้ก็ขึ้นเวทีไปแล้วรอบหนึ่งก็ได้ฟังณตอนนั้นเลย ก็ชอบครับชอบถ้าถามว่าชอบท่อนไหน ผมว่าผมชอบท่อน pre-hook ละกัน
ที่ร้องว่า
ร้องไม่ถึง ผมคิดแล้วว่าพี่ต้องถามว่าพี่ร้องว่าคือผมคิดมาแล้วว่าผมพูดว่าท่อนนี้พี่จะต้องบอกว่าอันไหนร้องผมร้องไม่ถึงครับผมมันสูง
ดักไว้ก่อน ดักเลย
แต่ว่าในเนื้อเพลงนะที่เขาได้กล่าวถึงว่า
แต่ทำไม
ไม่
คิดคิดคิดก็ยิ่งคิดคิดคิด
อ่าทำไมถึงชอบท่อนนี้ครับ
ผมว่าตัวเมโลดี้แล้วกันผมชอบเมโลดี้ที่มันติดหูครับผม
อ่า
ต้องให้เครดิตแบบคนแต่งคือแบบว่าทำเมโลดี้แบบ
ครับ
ติดหู
แต่ติดจริงฟังครั้งเดียวคือติดหูเลยอ่าอายุคนนึงฮะชอบท่อนไหน
ชอบ hook ครับผมชอบ hook เพราะผมชอบผมมันร้องว่าอะไรนะ ก็เออ
ชอบจริงปะเนี่ย
ชอบจริงชอบจริงก็รู้ตัวดีว่าไม่มีสิทธิ์
อ่าแต่ฉันเองที่ผิด
แต่ฉันเองที่ผิดที่เผลอไปคิดเกินเส้นไกลอย่างนี้ผมรู้ว่า
ของจริง
นับนับนึ่งนึ่ง
นับคำ
ทวนตัวเองทวนตัวเองผมผมว่ามันมันเป็นประโยคที่ฟังหรืออ่านแล้วมันเข้าใจได้เลย แล้วมันรู้สึกว่ามันน่าจะ touch กับใครหลาย ๆ คนได้เยอะ แค่ประโยคนี้ มันก็กูดแล้ว
อ่าเป็นท่อนฮุกด้วยติดหูด้วยเนาะอ่าอ่าแล้วเจ้าของเพลงล่ะครับ ชอบท่อนไหน
ชอบอ่าเอาผมก่อนนะชอบท่อนอ่าพีเอ
อืม
verse สอง
เบอร์สองอ่ะ
เอที่เราที่ท่อนท่อนคุณอะอยากจะ
ที่เรา
ไม่ตกลงกันก่อน
ไม่มีเนื้อร้อง
ใช่ที่เราว่า
เป็นแบบ feel ad-lib อะไรชอบชอบท่อน
อยากจะ
ตัวอย่างเดิมก็ไม่ไหว
อยาก
จะห่วงเธอสักนิดก็ไม่ได้
อ่า
อะไรอยู่ในพื้นที่ต้องห้าม อยู่ใกล้แต่ห้ามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากไม่จบอยากร้อง ผมอยาก
เดี๋ยวได้ร้องแน่นอน เดี๋ยวให้ร้องแน่นอน
ไม่รู้สึกว่าแบบมันแบบมันดูอึดอัดดีอะครับ
หมายถึงเรา
ไม่ใช่เนื้อเพลงฟังฟังแล้วมันฟังแล้วมันแบบเป็นอินมันดูอึดอัดดีอะครับหมายถึงว่าอยากจะทำตัวเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันอยู่ในพื้นที่นั้นนะนะฮะ
ใช่ผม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 ก็ชอบท่อนนี้เหมือนกันครับ
ใช่
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่าแบบความหมายมันดูอึดอัดดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะใช้คำง่าย ๆ ในการแบบสื่อสารออกไป แต่ว่าความหมายในนั้นคือมันแบบว่ากระแทกดีครับแบบกระแทกกระแทกใจ
จริงๆท่อนนี้จะจะจริงๆท่อนนี้จะแย่งกันร้อง
ลอกกันบ้านเพื่อน
เอ้ยแต่ผมขยายความไง
อ๋อโอเค
นี่ท่อนนี้จะจะแย่งกันร้องตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะใช่ชอบมาก
เพราะว่าตอนแรกแบบอ่านเนื้อปุ๊บแบบพี่แบงค์มาผมอยากร้องท่อนนี้มากเลยท่อนนี้มันสุดยอด
จะแย่งกันเหรอ
แต่พอได้ร้อง
ใช่
ใช่ได้ร้องก็เสร็จแล้วครับแต่ก็เข้าเข้าเข้า
แต่เหมาะ
เหมาะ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 
เออแล้วไม่สมมุติว่าถ้าเราไปโชว์ข้างนอกเราสลับกันก็ได้ลองดู
ไม่ไม่น่า
ไม่น่า
เอาแบบวันนี้อยากร้องท่อนน้องเลยลองสลับกันไหมอะไรเงี้ย
สลับสลับกันมั่วไปหมดเลย
เอาเดี๋ยวมันจะมันจะมั่ว
เดี๋ยวมันจะสลวน
มันจะสลวนนะครับผม
อ่ะเอาจริงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยน่าจะได้ฟังกันแล้ว น่าจะคอมเมนต์ได้อ่านบ้างไหมฮะใน เอ็ม วี
อ่านครับ
บ้างครับ
ผมอ่านตั้งแต่แบบ เม้นแรกโผล่ขึ้นมาเลยว่าแบบว้ายเม้นแรก
ทันค่ะ
อ๋อจบแล้วเหรอ
อ๋อมันจะมีแบบว่า
ก็พี่มาแค่นี้เลย
อ๋อแล้วทันค่ะ
ใช่ทันค่ะมาว้ายว้ายเม้นแรกมาทันค่ะอย่างงี้
อืม ไม่ใช่สิหมายถึงว่าความรู้สึกของ
อ๋อ
แฟนคลับอะไรเงี้ยที่
เอ้ยคือคอมเมนต์มันมีคนเม้นต์แบบว่า
อ๋อ
เออ
ตีความ เอ็ม วี
ใช่ส่วนมาก
ใช่ใช่ใช่
มีหลายมุม
จะเน้นเน้น
อ๋
เลย
ที่เชิงตีความมากกว่า
อ
ซึ่งซึ่งดีใจมากแบบว่าแบบที่ทุกคนแบบว่าได้ตีความ เอ็ม วี ออกมาเพราะว่าแบบพวกเราก็ตอนทำ เอ็ม วี อะครับก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนดู เอ็ม วี จริงๆแล้วว่าแบบ
ครับ
อยากเห็นว่าทุกคนมอง เอ็ม วี นี้เป็นยังไงบ้างมุมมองเป็นยังไงบ้าง
คือมันเป็นเอ็ม วีปลายเปิดเหรอ
ใช่เป็นปลายเปิดแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าดูว่าแบบ
ใช่
เอ็ม วี เนี้ยมันมีมุมมองอะไรบ้างแบบทุกคนมองยังไงใช่ครับผม
ครับ อ่ะลองพูดถึง เอ็ม วี แล้วเราเล่าถึงเนื้อหาในตัว เอ็ม วี หน่อยคร่าวๆเป็นยังไง
คร่าวๆเหรอครับคร่าวๆก็จะแบบ
ใช่ครับในความในความรู้สึกของเราก็ได้
ความรู้สึกผมตัวเนื้อหาของ เอ็ม วี ก็คือเหมือนจะเป็นผมเนี่ยแบบเข้าเข้าไปอยู่ในแบบบ้านที่แบบเขาเป็น
ครับ
share house กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วก็จะมีแบบมีคนที่อยู่ก่อนแล้วสองคน
มีผม มี น้องนางเอก
มีน้องนางเอก
ครับ
ใช่
อะไรเงี้ย
สามคนใช่ไหม
อยู่ก่อนใช่ครับ
แล้วระหว่างนั้นมันก็เกิดอ่าความสัมพันธ์เกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยครับจนแบบสุดท้ายแล้วนำไปสู่ในจุดที่แบบ
ครับ
สุดท้ายของ เอ็ม วี แบบอยากให้ทุกคนไปลองดูแล้วลองตีความครับเพราะมันแบบ spoil ไม่ได้ถ้า spoil มันก็จะเป็นมุมมองผมเอง
อ่า
เผื่อคนไปดูเสร็จอาจจะมองอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติว่าพี่ไปดูพี่อาจจะแบบมองอีกมุมหนึ่งก็ได้อะไร
ลอง อาจจะคิดว่าเราสองคนแอบปิ๊งกันก็ได้ใน เอ็ม วี นั้น
ก็มีมีมีคนคิดอย่างนั้นจริง
มีคนคิดอย่างนี้ มีคนคิดแบบนี้ด้วย
บางบางคนก็คิดว่าผมเป็นผี
ไม่ไกลไม่ไกล
โอ้โห
ใช่ ใช่ครับมีมีบางคนก็คิดว่าผมเป็นผีบ้างอะไรบ้างก็แบบให้ทุกคนตีความ
ครับ อืม
เป็นผี
กัน
ซึ่งในสถานที่เอาจริงใน เอ็ม วี อ่ะสวยมากเลยนะ
ใช่
คือไปถ่ายที่ที่ที่กรุงเทพอะครับ
ใช่ครับเป็นเป็นแบบเป็นแบบสตูดิโอครับ
ในในในกรุงเทพครับผมในกรุงเทพ
อ๋อเป็นสตูดิโอ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเราเนี่ยมีส่วนร่วมใน เอ็ม วี ก็คือได้ ถ่ายได้แสดงไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็น
แล้วเรื่อง costume ต่างๆฮะเราได้มีส่วนร่วมในการคิดไหมตรงนี้
อื
costume น่าจะเป็นแบบเขา
ม
อ๋อมีมาให้เลย
ต้องให้
ใช่ครับก็เป็นแบบ
ใช่ครับ
feel feel แบบสไตล์แบบอยู่บ้านอะเนาะ
อืม
ใช่ feel แบบ feel like home
อะไรอย่างนั้น
อ่าลุยตะแตมได้ดู เอ็ม วี เพื่อนหรือยังครับ
ดูแล้วครับดูตั้งแต่ตอนยังไม่ปล่อยแล้ว
นั่นแหละ
ดูก่อนพวกผมด้วยซ้ำ
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
รอ
ครับคือ
เป็นความความอยากรู้อยากเห็น
แต่ว่าผมคือเขาไม่ได้ให้ผมดูหรอกผมไปแอบเขาดูเพราะแบบว่าค่ายกำลังตรวจงานอยู่ว่า
ใช่ความอยากรู้อยากเห็น
เป็น feel วงใน feel วงในขอดูก่อน
เออจ้าบสองมาแล้ว
feel วงในเลยขอเออเออเออ
อะไรวะเนี่ยอะไรกันเนี่ย
มีการเดินมาบอกว่า เอ็ม วี เท่นะ
อื
อืมว่า
ม
อืมแล้วทำให้เราแบบอยากเห็นไปด้วยตอนนั้น
ดูตอนไหน
อ่าอ่ะแล้วเราอ่ะถ้าดูแล้วเราชอบ ซีนไหนมากที่สุด
นั่นไง
เออผมชอบซีนเปียโนแล้วกันจะมีฉากเปียโนแล้วก็เออ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบว่าพี่แบงค์กับ
ซีเดียวกับผม
น้องนางเอกกำลังแบบว่าทะเลาะกันนี่นี่นี่แน่นี่แน่เออ
เออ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  เออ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 
บอกว่าผมองค์ประกอบของไฟเอยหรือฉากหรือแบบอยู่ๆไฟมันเปลี่ยนฟึบอะไรอย่างเงี้ยเออผมชอบมากเลย
อ่าใช่คิดมาดีคิดมาดีแล้วพอไปเห็นเบื้องหลังแล้วยิ่งชอบเลย
ใช่ ใช่
ใช่คือ
อ่าอาจจะต้องเล่าแล้วนะถ้าพูดอย่างเงี้ย
คือมันเป็น one take ครับมันจะเป็น
มันเป็นไง
ครับ
แบบมันจะเป็นแบบว่าป๊อตกำลังอยู่เปียโนกับนางเอก
ครับ
แล้วพี่แบงก์ก็เข้ามาเอาป๊อตออกแต่
อ่
อืม
ว่าทุกอย่างมันต้อง
า
run แบบไม่มี cut เออ
ใช่
อ่าลองเทค
ป๊อตก็ต้องแบบสไลด์ออกเนียนๆออกไปอะไรเงี้ยครับ
แล้ว พอคานดึบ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 แต่พี่แบงค์
อืม
ใช่คานตึ๊
ยังตั้งสติได้
ในวีคือเศร้า
บตึ๊บตึ๊บ
เก่งมาก
เลย
ตึ๊บ
เป็นผมผมขำแตกแล้วรู้
อืม
แล้วหันมามองหน้ากันแบบ
อ่ะถ้าพูดถึงเบื้องหลังแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรที่มันโกโก้อยู่ในกองถ่ายไหม
โกโก้
เราสามารถเผาเพื่อนได้เลยนะช่วงนี้
ไม่ได้ไป
เผาไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปดีแล้วครับไม่ได้ไป
เราเผากันเองไหมเราแบบว่ามีแบบฉากโกโก้หรือว่ามีอะไรที่อยู่ในกองถ่ายตลกตลกสนุกสนุกไหม
จริงๆซีนแรกเลยครับซีนแรกของผมก็ผมรู้สึกว่าแบบคือผมอะเข้าไปเซตครั้งแรกคือพี่แบงค์กับน้องอะเขาเข้าก่อนแล้วแล้วทีนี้ผมต้องเข้าไปเติมซีนนั้นให้มันเต็มใช่ไหมครับแล้วมันเป็นซีนที่ผมต้องมองพี่แบงค์กับน้อง
ครับ
แล้วพี่แบงค์ก็ต้องหันมาหาผมแล้วก็แบบมันเปิดวันอะก็เลยแบบหลุด
เคยคิดด้วยขำ
อันนี้เราถ่ายทำตอนเช้าตั้งแต่เช้า
ใช่ใช่
ใช่ตั้งแต่เช้า
แล้วแบบคือมันเป็นซีนที่เขาต้องต้องปิดประตูใส่ผมแล้วผมก็แบบทำนั่งอย่างเงี้ยแล้วพี่แบงค์ทำมา
คือไม่มีการส่งไม่มีการส่งอารมณ์อะไรทั้งนั้นครับผมจะยืนรอขำอย่างเดียวงงมากเลย
มันแบบถ่ายกับเพื่อนนะเนาะเป็น
ใช่
กับเพื่อน
ใช่
แล้วเราใช้เวลาการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงนี้นานไหมครับ
ก็ตีไปกลมๆสิบสอง
ประมาณ
ใช่
สิบสองชั่วโมง
ก็คือตั้งแต่เช้ายันมืดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนางเอก เอ็ม วี นะครับใครเป็นคนเลือกหรือจิ้มมาตรงนี้
น่าเป็นทางทางค่าย
ทางค่าย
ทางค่ายทางใช่ครับ
เป็นไงได้ร่วมงานกับน้อง
ก็เพิ่งเคยเจอน้องครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกก็ตื่นเต้น
น้องชื่ออะไรก่อนตอนเนี้ย
น้องชื่อชื่อแป้ง
คือแบบว่าพูดถึงน้องแต่ว่าคือพูดถึงน้องแต่เรียกน้องว่านางเอกทั้งวันไม่เรียกชื่อน้องสักที
ไม่แล้วก็แบบอธิบายในฐานะแบบนางนางเอก เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็จะมีฉากที่แบบต้องเข้ากับน้องเล่นที่แบบมีซีนแบบเข้าด้วยกันเยอะซึ่งแบบตอนแรกผมผมก็ตื่นเต้นอะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าแบบคือในซีนมันต้องแบบให้จำลองคุยกันอะไรเงี้ยพอเข้าไปเสร็จ
บ้างอะไรบ้าง
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะจริงๆมันไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วแล้วแบบก็พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วมันต้องแบบทำ mood อารมณ์ให้เศร้าด้วย
ใช่ครับมันจะมีครั้งนึงผมหลุดแบบว่าพูดพูดเลขไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วพูดแบบว่าอย่าพูดเลขเขาแล้วเขารู้อะไรอย่างเงี้ยคนดูเขาดูรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องต้องหาอะไรพูดไปเรื่อย
ครั้งหน้าลองพูดถั่วงาโรยเกลืออะไรเงี้ยครับลองพูดไปเรื่อยถั่วงาโรยเกลือถั่วงาโรยเกลือผมเห็นชอบเห็นใน TikTok นะมันจะมีแบบว่าเป็นแบบว่าแรปภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับเขาจะมีแบบอ่ะเราถ้า lip sync ไม่ได้ลองพูดถั่วงาโรยเกลือดูสิแล้วมันได้
พูดไปเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อยๆลองดูนะครับผมกลับมาที่ เอ็ม วี อยากสอนไม่แบบดูมาไงดูมาก็เลยอยากจะพูดให้ฟังอ่ะพูดถึง เอ็ม วี เรารู้สึกว่าซีนไหนที่ตอนถ่ายทำมันยากแบบสำหรับเรามากๆอะไรเงี้ยมีมีไหมครับ
ก็น่าจะเป็นซีนซีนอารมณ์นะครับที่แบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยตรงซีนเปียโนนะครับ
ใช่ครับซีนเปียโนยากสุด
อันนั้นพอพุ่มกับไม่ได้บีบอะไรเลยแค่แบบว่าลองเถียงกันทะเลาะกันพูดอะไรก็ได้ที่มันคือการทะเลาะกัน
เลย
แต่หรอกก็คือก็คือคิดมาตรงนั้นเลยครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าผมก็ห่างจาก acting มานานพอสมควร
เอาจริงเนี่ยทั้งสี่ห้าคนแล้วกันทั้งสี่คนห้าคนเนี่ยก็คือครบทุกอย่างแล้วหมายถึงว่ารอร้องเต้นอย่างเงี้ยแล้วเรามีแบบว่าสิ่งไหนไหมที่อยากจะทำในปีนี้
ปีนี้เหรอครับ
อ่ะเหมือนข้างหลังอยากจะตอบก่อน
ข้างหลังก่อนเลยแล้วกันข้างหลังเลยข้างหลังก่อนเลยแล้วกัน
ข้างหลังคิดมาแล้ว
ไม่ได้คิดกำลังคิด
อ่า
อ่ามามามา
อาจจะหลายอย่าง
อะไรนะครับ
อยาก
ปีนี้อยากทำอะไร
อยากปีนี้อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
ร้องเต้นหมดแล้วอยากทำอะไรใหม่
ก็ปีนี้คือผมตั้งเป้าไว้แล้วคือผมเกิดเกิดเดือนพฤษภาครับ
ครับ
ผมก็เลยอยากให้ของขวัญตัวเองเป็นแบบว่าการเข้าฟิตเนสใช่ผมถ่ายไว้แล้วว่าสวัสดีครับ ผมตะแตมผมจะเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาซึ่งผมถ่ายคลิปนี้วันที่หนึ่งมกราของขวัญวันเกิดผมในปีนี้คือหุ่นที่แน่นนี่ผมพูดแบบถ่ายแบบตั้งกล้องแล้ว
Day
มาดูกันว่าหนึ่งพฤษภาหุ่นผมจะเป็นยังไง
อ๋อคือคลิปที่เราถ่ายเนี่ยจะ on พฤษภา
ใช่ครับ
นี่เราติดตาม
แต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพฤษภา
แต่จะเป็นคลิปอย่างนี้นะครับ วันที่หนึ่งเริ่มออกกำลังกาย
หมดละ
วันที่สองเริ่มออกกำลังกาย กลับมาวันที่หนึ่งใหม่ครับ
ถ่ายวันเดียว
ใช่
ถ่ายวนเป็นเสื้อ
วันที่สาม stream
วันที่สาม stream แล้วไม่เล่นแล้ว
เจอได้ใน stream นะครับ
ผมอ่ะเราคนอื่นนะฮะ
เออ
เดี๋ยวฟังแต่ของเพื่อนเลยเราอาจจะครบทุกอย่างแล้ว
แล้วแต่คุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณก็จะเล่นเหมือนกัน
ผมเล่นอยู่แล้ว
เล่น weight นะครับ
อ่าเล่นเกม
เล่นเกม
เล่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวช่วยด้วยพี่คิดไม่ทันเอ่อเป็นตัวเพลงแล้วกันที่อยากทำเป็นแนวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อเช้าก็ดูดูกันบ้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมอยาก
ดู เอ็ม วี เพื่อนแหละ
ไม่ดู เอ็ม วี คนอื่น ผมอยากทำแนวโจ๊ะอ่ะ
อ่า
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าพวกเรามันคนมันๆอยู่แล้วอ่ะผมก็เลย
ครับ
อยากทำเพลงแนวโจ๊ะ
อืม
จะป๊อปโจ๊ะลูกทุ่งโจ๊ะโจ๊ะอะไรโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอะไรโจ๊ะเลย
เออโจ๊กหมูโจ๊กไก่
โจะ
อันนั้นมันโจ๊ก
โจ๊กหมูโจ๊กไก่
อ่ะโจ๊ะไปโจ๊ะเลย
โจะ
อ่ะแล้ว
โจะโจะต่อโจะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะบอสบอสอยาก
เอาก่อนเลย
ผมเหรอครับ ปีนี้ก็คง ตั้งเป้าว่าแบบพัฒนาพัฒนาตัวเองพัฒนาว่า
พัฒนา
พัฒนา
พัฒนานี่ <laughs> พัฒนาตัวเองให้แบบดีมากขึ้นกว่าปีที่แล้วครับผม แล้วก็แบบว่าอยากให้มันตัวเองมีคุณภาพที่แบบแข็งแรงแล้วก็แบบว่าดีขึ้นแล้วก็คงที่มากขึ้นครับผม
แล้วแบงค์ล่ะอ๋อยังไม่จบ
แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็
เรามีเรามีหลายอย่างเรามี
ผมอยากผมอยากขยายร้านของตัวเอง
เฮ้ยเรามีร้านด้วย
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะนั่นก็คือ
กุ้งกุ้งแกะ
อ่ะไม่ใช่กุ้งแกะ
ร้านร้านถ่ายรูปครับ photo booth
เราจะขยายให้เป็นสตูดิโอที่ใหญ่ขึ้น
ให้เล็กลง
ก็คือเราจะทำ
เพราะช่วงนี้ค่าเช่าแพงเกิน
save งบ
ใช่ครับ
ไม่ใช่สิเราก็ต้องพัฒนาให้มัน
เหนื่อยครับ
ก้าวไป
คุณก็ต้องมาเปิดในกรุงเทพสิ
เออ
ไปบางแสนได้
ใช่เขาเปิดเขาเปิด
แล้วแต่คุณไปบางแสนคุณได้กินกุ้งเผานะ
บางแสน
เอาไปไปไป
โอเค
<laughs> ชวนเราไปกินกุ้งเผาแล้วล่าสุดอ่ะแล้วแบงค์ล่ะฮะมีอะไรอยากจะทำในปีนี้ไหมฮะ
จริงๆมีมีอยากลองเล่นแบบภาพยนตร์แนวแบบว่าระทึกขวัญหรือสยองขวัญอะไรก็ได้ครับ
อ่า
นี่คือเล่นเป็นพระเอกเหรอ
อ๋อ
เล่นเป็นผี
เล่น เล่นอะไรก็ได้หมายถึงว่าแบบ
เออชอบชอบดูกันเนาะ
ใครแบบกำลังทำหนังแนวนี้สามารถเรียกผมไป cast ได้นะครับ
อืมอ่ะเราเรามีบทที่อยากแบบอยากจะเล่นไหม
ผมอยากเล่นมาก
ต้นไม้
แล้วผมที่อยากจะเล่นแบบจริงๆอยากอยากลองเล่นหนังแบบหนังผีอ่ะหมายถึงว่าหนังผีแบบจะจริงๆผมเป็นคนแบบ
ครับ
นิดนึงกลัวกลัวอยู่
อ่าแต่อยากท้าทาย
อยากแต่อยากใช่อะอยากลองอยากลองดูว่าแบบเวลาแบบอยู่ใน
อ่า
on set หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นแนวผีเท่านั้นถ้าเป็นแบบว่าฆาตกรรม
แบบแนวสยองขวัญหรือว่าแบบระทึกขวัญอะไรได้หมดแล้วที่มันดูตื่นเต้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
อ่า อ๋อก็ได้ใช่ไหมครับ อืมก็คือแต่ละคนเนี่ยอ่ะอย่างที่รู้กันแล้วอ่ะคือตัดจบไปเลย <laughs> เปลี่ยนเรื่องแล้ว <laughs> ว่าแต่ละคนอ่ะคือมีเรียนจบไปแล้วบ้างแล้วก็เรียนอยู่อะไรเงี้ยเราแบ่งเวลาการใช้ชีวิตยังไงบ้างในทุกวันนี้ครับ
โอ้ผมผมง่ายเลยครับตอนที่ผมเรียนอยู่ผมไม่ได้ทำงานเลยครับ
ก็คือเรียนอย่างเดียว
ใช่ครับผมเพิ่งมาเริ่มมาเริ่มเข้าวงการตอนที่เรียนจบ
อื
อะไรอย่างเงี้ยตอนเรียนก็คือแบบเต็มที่ครับใช้ชีวิตแบบเต็มที่สุดๆเลย
ม ครับ
คนอื่นนะก็น่าจะแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
อืม
หรือเปล่า
อืม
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 <laughs> แล้ว
ไม่พูดอะไรเลยเหรอไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ก็ก็ของผมก็ตอนเรียนก็ตั้งใจเรียนอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ารอแบบว่า มาทำตอนแบบเรียนจบทีเดียวครับผมก็แบบมานั่งคิดลองฝึกงานลองหางานกันตอนจบเลยครับแต่ว่าตอนตอน
ครับ
ตอนเรียนอยู่ก็มีแบบว่าแอบไปทำงานแบ่งเวลาบ้าง
อืม
นิดหน่อยครับใช่
แอบทำไม่ได้โดดเนาะแอบ
ไม่ไม่โดดครับไม่โดด
แอบแอบเฉย
แอบแอบแอบ
คือเป็นเป็นคนที่แบบว่าแบบ เราเขาเรียกว่าอะไรเราเกเรตอนเรียนมาแล้วเราแบบไม่เรียนเราโดดเรียนมาแล้วตอนแบบเรียนแบบโรงเรียน
ๆตอนเด็กๆเด็กๆเลยเด็กๆเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า พอมหาลัยปุ๊บคือรู้สึกว่าต้องจริงจังแล้วต้องมาลองทำซะหน่อย
ต้องปรับ อ่า
ใช่ครับผม
ใช่อ่าแล้วพี่ๆข้างหลังนะครับ
หลังว่าไงครับ
ก็ถ้าถามว่าแบ่งเวลาไงผมเป็นคนที่แบ่งเวลาไม่เก่ง
ครับ
ต้องพูดตรงนี้ผมเป็นคนแบ่งเวลายากเพราะว่าเวลาผมตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยผมจะโฟกัสแค่สิ่งนั้นสิ่งเดียวอย่างเช่น
ครับ
ถ้าสมมุติว่าต้องเลือกระหว่าง เอ่อจะเล่นเกมหรือจะเข้าฟิตเนสถ้าผมเลือกเล่นเกมแล้วผมจะไม่ทำอย่างอื่นเลย
อ่าซึ่งเราเลือก
แต่ว่าแต่ยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับการทำเพลงการทำเพลงจะเป็น
ครับ
priority หลักก่อนแต่ว่า เราไม่ได้ทำเพลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางวันเราก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะมี
ครับ
choice ว่าจะเล่นเกมไปฟิตเนสอะไรเงี้ยถ้าผมเลือกเล่นเกมผมก็จะเล่นเกมเล่นเล่นจนสุดแบบว่าถ้าเล่นก็ต้องเล่นให้ได้ที่หนึ่งของเอเชียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งปีนี้พี่แตมที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะไปฟิตเนสก็คือจะเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเกมแทน
เอเชียเลยอะ
<laughs> ไปโอลิมปิกเกมเลย
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป้า
ไม่ผมผมขึ้นแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งแล้วผม
นี่
ผมเลยมีเวลาไปเล่นฟิตเนสไง
อ๋อ
อ่า
ไงล่ะไงล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออก็เหมือนเหมือนเพื่อนแหละครับก็
อ่า
ก็ วันเราวันหนึ่งเรามีตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเราแบ่งเวลาได้อยู่แล้ว
จริงนอนก็ยี่สิบแหละ
แล้วแบ่งเวลาก็เป็นการแบ่งเวลาแต่เป็นแบ่งเวลาไปนอน
ใช่ใช่ อืม
ไม่ <laughs> ใช่
แบบผมให้นอนนี่เป็นอย่างสุดท้ายเลยถ้าผมอยากทำอะไรคือผมจะแบ่งไปทำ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 แล้วค่อยนอนเหลือเวลาน้อยนิดค่อยนอนก็ได้
โห
อ่า
อย่างนอนหนึ่งชั่วโมงนี้พอไหมครับ
ใช่ ไม่พอแต่ก็ต้องพอครับมันจำเป็น
โห
ครับ
พอพอ
ช่วงเนี้ยเดือนมันจะใกล้เดือนกุมภาแล้วมันจะใกล้วาเลนไทน์อยากจะให้น้องๆนะฮะ
พอเหอะ
โอ้โห
พูดเขาเรียกว่า คำคม
โอ้โหยากเลยเนี่ย
เออ เออ หรือว่าอวยพรก็ได้ถ้ามันยากไปคำคมเป็น feel อวยพร ให้กับแฟนคลับ ในวันวาเลนไทน์นะฮะ
อ่ะข้างหลังเลยครับ
ทีละคนเลยไหมหรือว่า
เอ้ยผมพูดข้างหลังพูดก่อนตลอดเลยอ่ะ
อ่ะปอยก่อนเลยครับ
เมื่อเช้าเมื่อวานคุณพูดไปแล้ว
พูดอะไร
วาเลนไทน์ถ้าคุณอยากเศร้าอะไรพื้นที่จำกัดอะไรประมาณนี้
อ๋อเอา
อ่ะลองดูไหมครับ
เป็น ก็แนะนำไปถึงว่าช่วงวาเลนไทน์ได้เกิดใครแบบมีความสุข happy ดีแล้วก็ยินดีด้วยครับแต่ถ้าใครแบบ เป็น bad Valentine ก็ฟังเพลงพื้นที่จำกัดได้ครับตอกย้ำอารมณ์ของตัวเองลงไปอีกครับผม
เออ
นี่เป็นไง
เออเศร้าๆไปเลย
ถูกถูกถูก
แสดๆเลย
อืม
ข้างหลังละ
อ่ะ คุณพูดสิ
เอาผมเหรอ
ใช่คำคมขอคำคมนะ
อ๋อ
ขอคำ คำคมด้วยเหรอ
ของงมแบบนึง
ขอคม
หรือว่าเป็นอีกสักตัวแทนคนหนึ่งไหมคิดช่วยกัน
แต่งมใหญ่เลย
ความรักก็เหมือน
รวมๆหนึ่งอันเลย
MellowPop
เอ้ย
อ่ะอ่ะ
แต่ถ้าอยากจะล็อกก๊อกก๊อก ให้ไปละสมอก๊อกแงกแงก
อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นแบบว่าคำคมปลายเปิดให้ไปคิดกันต่อเอง
ใช่ครับ
เต็มสิบผมให้ศูนย์นะเนี่ย
มันเร็วเกินนะ ความรักก็เหมือน MellowPop หมดแล้วนะ
งมได้อย่างเมื่อกี้
อ่ะสองคนรวมกันเลยคิดแบบอ่ะคนละเขาเรียกว่าต่อกันคน
ไม่ได้เหรอ
พี่เปิดหัวผมปิดให้มา
นี้เปิดแล้วคนนี้ปิดอ่า
โอเค
อ้าว
อ่ะหน่อยอ่ะหน่อย
เอาหน่อย
คมๆเลยคม
ง่ายสุดเลยพี่ความรักก็เหมือน MellowPop
เอาอีกแล้วเหรอ ความรักก็เหมือน MellowPop
อ่ะ
ๆแต่ถ้าเธอไม่ชอบฮอปฮอปมาลองก๊อปสบานาเต็ต
เออ เอออ่ะไปเปิดไปเปิดไปตลอด
ต่างกัน
อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะ
อะไรเลยครับผม
ให้ น้องๆเนี่ยร้องเพลงสักหน่อยไหมอ่าก่อนจะล่ำลากันนะครับผม อันนี้คือเราจะร้องทั้งสี่คนเลยไหมครับ
ไม่
ช่วยเพื่อนไหมเอาไม่โอเคสองเจ้าของเพลงพอโอ
โน
ต้องออกเลยได้ได้ครับผม
เคครับมา
เอาดิ
ห้าหกเจ็ดได้
ก็รู้ตัวดีว่าไม่มีสิทธิ์แต่ฉันเองที่ผิด ที่เผลอไปคิดข้ามเส้นไกลอย่างนี้ ไม่รู้จะอยู่ตรงนั้นยังไงทางออกไปก็ไม่มี เธอช่วยบอกทีจากนี้ต้องทำไง
นี่
ประมาณนี้
ข้างหลังน้ำตาไหลแล้วเห็นยัง อ่ะสุดท้ายอยากให้น้องๆฝากผลงานแล้วก็ช่องทางติดตามของแต่ละคนหน่อยละกันครับผม
ครับผมสำหรับเพลงพื้นที่จำกัดหรือเพลงโซนนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ฟังแล้วนะครับ ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับ แล้วก็สามารถไปดู เอ็ม วี พื้นที่จำกัดได้ที่ Noah Official นั่นเองครับผม ส่วน Project M.O.N สามารถติดตามได้ที่
เอ่อนัว Official ครับผมสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยฮะ แพลตได้ไหม
แพลต
แพลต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 
แล้วก็ Project M.O.N นะครับ สามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
ครับผม
อืมสุดท้ายตัวแทนฝาก เราฝากหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็อ่ะอ่ะเอารวมๆก่อนเออก็วันนี้นะครับ Project M.O.N นะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่นะครับ พี่พี่ MellowPOP ด้วย ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทั้ง MellowPOP แล้วก็หรือว่าจะคนดูอยู่อะไรขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ในปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็พวกเรา Project M.O.N ขอฝากสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสาธุครับอ่ะฝากฝากฝากเข้าเพลงตัวเองหน่อยครับอ่ะเป็น
ฝากเข้าเพลงเด็กอ๋อฟิวดีเจครับผม
ดี ครับ
ก็ครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีนะครับผม ก็ช่วงต่อไปก็อยากจะให้ทุกคน enjoy กับเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ Project M.O.N นะครับ ชื่อเพลงว่าพื้นที่จำกัดครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับ
เย้